วันนี้เงียบหมดเลยนะคะ ยาชิก็กลับ สาวปานก็กลับ มันก็เลยเงียบนะคะ เอฟ ซี วันนี้เงียบมาก แม่ดาก็กลับ
สวยมากเลย
ก็เลยไม่รู้จะให้ดูอะไรนะคะ เดี๋ยวยายก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ ไปหาซักผ้านะคะ เมื่อกี้แอนแฟมิลี่ก็ขี่รถไป เอาผ้าไปซักกับลูกเขาละ ยายจะไลฟ์สั้นๆนะคะไลฟ์จะไลฟ์สั้นๆเหมือนกับอ่า แล้วก็ให้ เอฟ ซี เข้ามาดูย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คุณอะไรนะ คุณมีอะไรนี่ มีอะไร
โอเคครับ
ยายเลี้ยวก็ไปเห็นต้นหนังสือเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีสี่สิบท่านจ้า
นะครับ
มาอัปเดต
เป็นวัดน้องใหม่ของ
มาอัปเดตบันไดให้ดูนะคะนี่
เป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อยู่กับลุงจิมสองคน
เสื้อคอคอ
นี่นะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้ามายายเพิ่งลงคลิปแรกบ้านเสือ แล้วก็คลิปที่สองบ้านลุงวาง
ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งทางแอดมินเลยนะครับ
นอกนั้นก็ยังไม่มีคลิปอีก ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
อาสมรได้เห็นเสื้อหรือยัง
เสื้ออะไรคะ เห็น
เสื้อมาใหม่อ่ะ
อ๋อเสื้อป้านั่นเหรอ
อ่ายังไม่เห็นตัวจริงเห็นแต่ในรูปนะสวยมาก
เห็นแต่ในรูปเห็นแต่ส่งมาในไลน์
ครับ
เห็นแต่ในป้าใส่อยู่
แล้วก็ฝากเสื้อนิกกี้ด้วยนะครับเสื้อนิกกี้นะครับนิกกี้สตอรี่ตอนนี้
คุณไม่ คิดอะไร
ยังเหลืออยู่แปดตัวนะ
ไม่คิด ด่าอะไร
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมนะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ
พูด ชื่อใช่ไหมคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผ
อ้าวไปแล้วบอก
ม นะครับ โอ้มาดูด้านหน้านิดนึง
เดี๋ยวจะให้เอฟ ซี ดูเหมือนกัน
ก่อนจะจบคลิปเนาะ มาดูด้านหน้านิดนึง นี่
นี่นะคะ เอฟ ซี
โอ้โห นี่นะครับ
เห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมยายไม่เห็นเด้อ
นี่นี่นี่ย้อนแสงด้วย
เอฟ ซี ดูเองเด้อยายไม่เห็นนะยายยกให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่ายายอยู่ต่ำๆนะคะ ยายใส่ไม้แล้วก็ยกให้ดูเอานะคะ สวยไหมคะ เอฟ ซี สวยไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายจะไปอีกอีกมุมหนึ่งนะคะ มาข้างหลังอีก อีก อีกสองนาทียายลงไลฟ์เอาให้ได้ถึงร้อยไลค์เลย ยายจะลงไลฟ์แล้ว ยายจะพามามุมข้างหลังนะ โอ้ แม่เจ้า มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี ยายไม่เห็นเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เอ้ากดไลค์เลยจ้าเหลือสองนาทียายก็จะลงไลค์ให้มันได้หนึ่งร้อยไลค์นะอีกสามสามสิบไลค์นะคะกดอีกสามสิบไลค์แล้วยายจะขึ้นไลค์ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอฟ ซี นะคะไม่รู้จะให้ดูอะไรถ่ายคลิปก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูก็เลยไลฟ์สั้นๆนะคะ ไลฟ์สั้นๆให้ เอฟ ซี เห็นเลยนะคะแล้วก็จะลงไลฟ์แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณสามสิบท่านนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ อีกยี่สิบห้าไลค์ค่ะเยอะๆอีกอีกหนึ่งนาทีจะได้ไหมยี่ตั้งตั้งยี่สิบห้า ห้าท่านนะคะใครยังไม่กดกดเลยนะคะ เหลือเวลา อีกหนึ่งนาทีกับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไลค์ สวัสดีค่ะคุณเอ็มนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามา เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี กดเลยค่ะอีกยี่สิบท่านนะคะยายก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ จะไปอัปเดตสวนให้ดูนะคะ กดเลยนะ เอฟ ซี อุ้ย นี่ออกมาท้อง อู้ สวย สวยงามมากอีกยี่สิบท่านจ้า ยี่สิบท่านโอ้แสงลอด ท้ององค์ปู่แล้ว แสงลอดแล้ว เอฟ ซี แสงสะท้อนมาแล้วนะคะนั่น อู้สวยมากๆ ไป